ครูกุ๊กชวนกินชวนแซ่บมาแวว ช่วงนี้ได้รับการสนับสนุนโดย A-Team Wedding and Event Photo Service หากท่านต้องการ location สวยๆสำหรับถ่ายภาพเพื่อไปโชว์ในวันงานแต่งงาน อย่าพลาดครับ เรามีบริการตรงนี้ด้วย ติดต่อไปได้ตามเบอร์ที่เห็นเลยนะครับ ครูกุ๊กจากออฟฟิศเนี่ยมักจะเดินทางผ่านไปตรงสี่แยกเหม่งจ๋ายเลี้ยวขวาไปเพื่อจะออกรัชดาเนี่ยนะครับ เห็นครัวของร้านอาหารร้านหนึ่งมีควันไก่ย่างฉุยอย่างเงี้ยนะครับ น่าทานเสียเหลือเกิน วันนั้นมีโอกาสได้ไปร่วมงานวัน Grand Opening ของเซ็นทรัลพลาซ่าพระรามเก้าเนี่ยนะฮะ ที่ร้านพาราโซนิกเนี่ย แต่ไปถึงปั๊บเนี่ยงานเขายังไม่เริ่มก็เลยถือโอกาสจอดรถทิ้งไว้ที่นี่นั่งรถไฟฟ้ามาขึ้นตรงศูนย์วัฒนธรรมเนี่ยนะครับ เพื่อจะเดินมาร้านร้านนี้แหละครับ ร้านแซ่บวัน นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จัก
ร้านแซ่บวันแล้วนะครับ
เนี่ยครับเห็นไหมครับว่าปลาเผาที่เนี่ยน่ากินขนาดไหน
มีสาขาเดียวที่รัชดาเห็นไหมฮะ
มีปลาดุกย่างด้วยนะคะ ไอ้ควันฉุยๆก็มาจากตรงนี้นี่เอง และถ้าเกิดมาร้านส้มตำไม่กินไก่ย่างก็เหมือนขาดอะไรไปอย่างก็เลย
เนี่ยครับที่เมื่อกี้เราไปสั่งถึงข้างเขียงเลย ดูสิครับว่า
ที่นี่ไข่อ้วนจริงๆ
หั่นกันชิ้นใหญ่ๆแบบนี้น่ากินเหมือนกันนะฮะปลาช่อนน้ำตกจะเป็นแบบเนื้อมาแล้วก็มาทุบนะฮะที่ไหนได้มาทั้งตัวเลยครับเนี่ย ดูท่าวันนี้ต้องกินนานอ๋อเหมือนกับฝรั่งเขาเรียกว่าเอ่อครึ่งสุกครึ่งดิบนะมีเดียมนะเสร็จแล้วค่อยไปคลุกในหม้อใช่ไหมโอ้โหจานนี้แหละครับ
ก็เมื่อกี้อะครับ
ที่ตั้งใจมากิน
ผมถามพี่หำเจ้าของร้านว่า
นะติดมันนิดนึงนะวันนี้ยอม
นอกจากจะกินปลากินอะไรทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะ มีอะไรน่าสนใจ
เนื้อยังแดงๆอยู่แต่ไม่ต้องกลัวฮะจะดิบเดี๋ยวลงหม้อแล้วสุกแน่นอนเนี่ยครับ
สุด และแล้วก็ได้เนื้อย่างน้ำตกจานนี้มานะครับ
หั่นโบ๊ะๆเลยร้าน
แบบย่างด้วยผมหามานานแล้ว หันไปอีกทีเห็นโต๊ะสาวๆเนี่ยฮะ คนนี้ก็อ้ำคนนี้ก็อ้ำเลยถามว่าชอบอะไร
โอ้หมดแล้วกินจนไม่รู้เลยนะครับ
จานที่เขากินกันหมดเกลี้ยงนี่นะครับก็คือ
สี่คนกินขนาดนี้
ตำมั่วนั่นเอง เลยต้องถามพี่วันแฟนพี่หำซะหน่อย
ฉันนี่แหละนะฮะพี่วันบอกฉันนี่แหละเป็นคนทำแล้วก็มาอีกชามหนึ่งก็คือต้มแซ่บกระดูกหมูโอ้ไม่น่าเชื่อที่นี่เร็วนะฮะ
วันนั้นครูกุ๊กก็ได้เห็นตัวอย่างดีๆว่าการที่ร้านอาหารจะออกอาหารได้เร็วนั้น
สั่งกันแป๊บเดียวนะ มาครบโต๊ะแล้วดูสิ
เขาต้องแบ่งหน้าที่กันให้ชัดเจนแบบนี้เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็จะได้อาหารที่อร่อย ยังมีอีกจานหนึ่งครับที่ผมสนใจ
นะครับพี่
ซุปเปอร์ขาไก่ค่ะ
ขาไก่พี่ใหญ่แค่ไหนตักโชว์หน่อยพี่ดูซิว่า
เดี๋ยวนี้คงไม่งงแล้วนะครับ ที่เขาเรียกซุปเปอร์เนี่ยก็คือตีนไก่นั่นเองเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ครูกุ๊กชอบเหมือนกันนะครับ
ไซส์เป็นยังไงบ้างโอ้โหที่นี่เขาทำ
ต้องหาร้านที่เขาต้มจนเปื่อยแบบนี้แหละ มาร้านนี้ไม่ว่าจะมานั่งกินคนเดียวสองคน หรือมาโต๊ะใหญ่นี่นะครับ ก็อร่อยได้ทั่วหน้า แต่ขอบอกว่าถ้าจะมาในช่วงเที่ยงหรือหกโมงเย็นเนี่ย คุณก็จะเห็นคนมากมายจนไม่มีที่นั่งเลยนะฮะ ที่นี่เนี่ยเขากินกันสนุกในบรรดาเพื่อนๆกันส่วนใหญ่
เหมือนนี่ก็เป็นโต๊ะใหญ่อีกโต๊ะหนึ่งนะฮะสงสัยสั่งให้เจ้านายแน่เลย
เนี่ยฮะระดับผู้ใหญ่เขาก็มาทานกัน เพราะร้านนี้เนี่ยเท่าที่ครูกุ๊กสังเกตก็คือว่าอาหารจะอร่อยแซ่บสมชื่อ ที่สำคัญคือ เขาให้สำคัญกับความสะอาดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นร้านที่อยู่ริมถนนก็ตาม แต่วิธีการปรุงวิธีการทำเนี่ยต้องสะอาดเป็นหลักเลยนะฮะ สำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกมาทานที่ร้านเนี่ยนะครับ ก็สามารถโทรมาสั่งให้ไปส่งที่ออฟฟิศได้ แต่ท่านต้องจ่ายค่ารถที่เขาไปส่งเองนะครับ สำหรับคราวหน้าเนี่ยครูกุ๊กจะมาชิมมื้อเย็น เพราะมันยังมีหอยแครงลวกยำหอยแครงอะไรเนี่ยนะฮะ ที่เราต้องมาชิมว่าจะอร่อยเด็ดแค่ไหน คราวหน้าจะไปร้านไหนอีก อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดีครับ